มาครับ ไม่ได้เล่นเกมมานานครับ วันนี้มา Call of Duty กับทีมโนหนึ่งครับ วันนี้ collab กับลูกชายครับ ไนเดอร์ ติดตามช่อง ไนเดอร์ ได้นะครับ ลองหาดูก็พิมพ์เลขเก้าแล้วก็ ดี อี อาร์ นะครับ มาจับคู่กับลูกชายเราเตรียมลุยกันดีกว่า เอาโดด โดดร่ม โดดร่ม คุยกันว่าลงที่ไฟ Fire Range นะครับ เตรียมลงได้ ลงไปเลย อ่านี่ครับ หัวปักมาแล้วครับ เอาลงตรงไหนดี ลงตรงที่มีบ้าน นี่เคยเล่นมาแล้วนะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นกับลูกชายมาแล้วนะครับ ต้องเก็บปืนก่อน เขาเรียกว่าฟาร์มนะ ฟาร์ม ฟาร์มของก่อน นี่ ไม่มีปืนเลย หัวหาย มีแต่เกราะ เอาไงดีไปไปวิ่งวิ่งตุ๊ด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  เอ่อ ไม่ไปตรงไหนดี เดี๋ยวโดนยิงก่อนนะเนี่ย ไม่มีปืนเนี่ย เออ หมุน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 ไปไปไป เข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านได้ไหม เข้าบ้าน นี่ เอากล่องนี้ก่อน ฮิวฮิวกล่องพยาบาลครับ มีชุดเกราะ ไปเข้าบ้านหลังนี้ จะได้ปืนได้อะไรไหมเนี่ย มีคนโดดร่มมาแล้ว เห็นเงาไหมครับแวบๆนะครับ มีคนโดดร่มมาแล้ว นี่กล่องนี้ว่าของมีปืนแน่ๆปึ๊บ มาแล้วครับ ได้กระสุนด้วย เอาละ เตรียมลุย มีกล้องด้วย เอาละ เก็บปืนอีกกระบอกหนึ่ง สำรองไว้ ไป จะบอกนะครับว่าพี่มิฟิลนี่เขาเก่งกับเกมนี้มากนะครับ Call of Duty เนี่ยครับ ผมเพิ่งมาเล่นได้แค่ประมาณสักไม่กี่วันนะครับแต่หัดเล่นมาแล้ว ลองลองเล่นมาแล้วก็งงดีครับ หมุนไปหมุนมาเจอตัวแล้วยิงเอาก่อน ตุ๊ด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 อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออโดนสิครับพี่น้อง เอาไปหนึ่งตัว ไม่ไม่ไม่ตุ๊ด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 อ่ะพี่มิฟิลนี่พี่ฟิลฆ่าไป โอเค เอาได้ตัวหนึ่งนะครับ เราไปวิ่งที่กล่องดูมีของอะไรเก็บไหม reload กระสุนกันครับ อ่า ไม่มีอะไรให้เก็บเลยยังเพิ่งลงมานะครับ เอาละ ไปฟาร์มของก่อนดีกว่า ตุนกระสุนเยอะๆครับ ตุนพวกอุปกรณ์ติดปืนเยอะๆ อ่า กระสุนมา ไปเปิดประตูไปดูดิ เออ เกมนี้โดยเฉลี่ยผมเล่นกับพี่มิฟิลเนี่ย ถ้าเล่นจนจบเกมก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าสิบหก นาทีนะครับ ส่วนใหญ่ก็วิ่งตามลูกครับ ให้ให้ให้พี่ฟิลเขาเป็นคนนำ เจอเจอตัวเจอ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 ขอเจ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 อเออเออเออยิงตูดเลยครับ ต้องอย่างนี้ดิครับ สองตัวแล้วครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าเล่นแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันเกิดชนะได้ที่หนึ่งนะครับ ก็จะ ยิงกันประมาณสัก พี่ฟิวน่าจะสิบห้าคนครับผมก็ยิงสัก ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยครับเต็มที่ โดยเฉลี่ยแล้วสองคนรวมกันก็ประมาณยี่สิบ ครับเพราะว่าผมดูแมปดูอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับเนี่ยมันจะต้อง ดูว่าคนอยู่ตรงไหนมีรอยเท้าอะไรตรงไหนด้วยนะครับ นี่ผมก็พยายามหาอยู่ว่ามัน อยู่ตรงไหนนะเดี๋ยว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 นี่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 ปะปะปะ headshot headshot head เปี้ยงเข้าไปครับเรียบร้อย เก็บไปแล้วสาม มีอะไรให้เก็บไหมโอ้โห ไอ้มันฟาร์มของมาเพียบเลยเต็มกล่องเลยครับ ขอหน่อยขอหน่อย เอาละ ไปต่อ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 อืม ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรในนี้แล้วนะเนี่ย เอ่อ เดี๋ยว เขาเรียกครับวงมันจะบีบลงครับจะมีหมอกมา ถ้าอยู่ในหมอกมันก็คือพลังลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พี่มิฟิวไหนเนี่ยไปหาพี่มิฟิวก่อนดีกว่า
Airdrop is coming.
นี่เจอพี่มิฟิวแล้ว พี่ฟิวไปไหนครับ รอด้วยครับ ไม่รอครับไม่รองั้นไปที่อื่นก่อนนะครับ นี่ระเบิด ปาไปเอาควันไปกิน อีหงุดหงิดหงุดหงิดหาตัวไม่เจอ คือยิงเขาได้ก็ดีใจแต่โดนยิงก็ หงุดหงิดนะครับถ้าโดนยิงนะครับนี่ดูกล่องพยาบาลมีอะไรบ้าง อ๋อมีชุดเกราะโอเค ไปต่อต่อต่อ เตรียมวิ่ง เข้าหาวงครับ ไม่บีบไปเรื่อยๆ พี่มีฟิวไหน ขึ้นกระแพง ไม่มีใครวิ่งนู่นพี่ฟิวนู่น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 มามานี่มานี่แล้วครับ ไปนะครับพี่ฟิวอะไรยิงใครอยู่หรือเปล่า นี่ข้างๆยิงปัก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 อยู่นะครับ เหลือประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับ ทีมเราน่าจะ ไหวอยู่นะ วิ่งเลาะกำแพงมาเรื่อยๆครับผม ไม่มีใครแลซ้ายแลขวา ไม่มีไปเดินต่อมีไหมไม่มี ไปต่อไปเรื่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ ไปหมู่บ้านนู้นดีกว่าหมู่บ้านนู้นมันน่าจะมีอะไรให้เก็บของนะครับ จำได้ว่ามันจะมีกล่อง
The airdrop is coming.
สองกล่อง กล่องพยาบาลกล่องหนึ่งมั้งครับแล้วก็กล่องอาวุธกล่องหนึ่ง ไม่มีอะไรแล้วมั้ง พี่ฟิวตามมาครับนี่นั่นอะไรข้างหน้าเห็นแล้วนู่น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  ตรงนั้นใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้จะมีสองกล่อง เอาละเอาละเอาละ ส่วนใหญ่ถ้ามาแถวนี้ก็จะเจอคนนะครับนี่ฟาร์มมันก่อน จุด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 ไม่มี เข้ามานี่ ได้กระสุนเพิ่มโอเค อืม ฟาร์มกันไปกันมา ไปต่อครับ ไปครับ ขึ้นที่เก็บน้ำ ดูซิมุมสูงจะเจอใครไหมอะ มองขวาก่อน ขวามีใครเปล่า ไม่มี ไม่มี ดูอีกมุมหนึ่ง โล่งมากเลย ไม่มีใครเลยครับ โอ้โห สงสัยต้องลงแล้วนะครับ มุมนี้ ดูแล้วไม่มีใครจริงๆ เอ่อ ไปลง เออ หาของก่อน มีอะไรให้เก็บไหม กระสุน นี่กล่องพยาบาล น่าจะชุดเกราะนะ นั่นไง ชุดเกราะ โอเค ไปครับ ต่อครับ ตอนนี้คิวได้สามคน พี่มิฟิวน่าจะประมาณ หกเจ็ด คนนะ ประมาณตอนนี้ ไปต่อครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ไม่รีบครับ ไม่รีบ เดี๋ยวเข้าตรงกลางเดี๋ยวจะเจอกันเองครับ ถ้าตอนผมเล่นโซโล่นะครับ เล่นคนเดียวก็ แอบเป็นหลักครับ แอบตามขอบ อ่ะพี่ฟิวมาแล้ว โอ้โห เล่นสเก็ตบอร์ดไปด้วย ก็ไม่รอกันเลย อ่า เดี๋ยวนะ ยิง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 กันนั่นแหละพี่ฟิวยิงแน่เลย ไปช่วยพี่มิฟิวก่อน รอด้วยครับ รอดู โอ้ ไปนู่นแล้ว โอ้โห จะวิ่งทันไหมเนี่ย นั่น คิวไปแล้วครับ เรียบร้อย พี่ฟิว สองคน จัดไปสองแล้ว อื้อหือ โอ้โห อีกแล้วครับ จัดไปสามครับ Triple Kill ผมยังวิ่งอยู่เลยเนี่ย ตอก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 อยู่เนี่ย เอ้ย มีสเก็ตบอร์ดอยู่เนี่ย ไม่มีสเก็ตบอร์ดนะครับ มาเปิดกล่องก่อน ได้อะไร ระเบิดครับ ระเบิด โอเค มีอะไรให้เก็บไว้ตรงนี้ ไม่มี เดี๋ยวพวกมันก็จะบีบมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันจะไปเจอกันตรงกลาง พี่ฟิวยิงแล้ว อะไรเนี่ย อะไร เอาระเบิดดีกว่า ไป ไป ยิง ยิงยิง เออ เรียบร้อย ไปลาสลูกชายนะครับ มีฟิวยิงอยู่ผมไปลาสซะอย่างนั้น เอามี มีคน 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 ไหนเนี่ย เอาฟิวฆ่าไปแล้ว ผมไม่เป็นอย่างนี้ครับ พอลูกชายยิงผมก็ยิงตามครับ สนับสนุนอยู่ข้างหลัง ให้ลูกนำหน้า อ้าว มาแล้วครับ ฟาร์มเก็บอีกแล้ว มา ไปที่ต่อ ข้างล่างพี่ฟิวเก็บตรงไหน ตรงนี้เหรอ อ่า มา มีอะไรบ้างตอนนี้ ขอกระสุน ไม่มีกระสุน มาฮะ สเก็ตบอร์ดอีกแล้ว โอ้โห อย่างเร็ว วิ่งฝ่าฟาร์มหัวไชเท้าไปแล้ว เราก็ไปตามทางเราดีกว่าครับ พี่ฟิวก็ไปนู้นไป บ้านหลังนู้นมีอะไรหรือเปล่านะ ไม่เจอคนนะครับ ตอนนี้ยิงไป สี่คน โดยเฉลี่ยผมก็ประมาณนี้ครับ สี่ห้าคน อืม มีของเก็บไหม โอเค อันนี้ล่ะ ไม่มี ไปรถ โห รถอย่างสวยฮะ สีแสบสันมาก ถือระเบิดไปลูกนึง เจอใครก็ปาระเบิดนะครับตอนนี้ โอ้โห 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 พี่ฟิวซิ่ง เอือ เอือ โอ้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  อย่าชนนะ อย่าชนนะครับ โอ้ย โอ้โหยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้โอ้ โอ้ มองหาคนไปด้วยครับ มีคนให้ยิงไหม ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่ คนละ ก็ถ้าไม่รวม ทีมงานคู่ดูโอคู่เรานะครับ ก็เหลือ สามสิบสอง อ่ะ ลงไปดูดิ ครับว่าติดรถ ติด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  ขึ้นบันไดได้ไหม ไม่ขึ้นก็ได้ ข้างหน้าต่างครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเก็บเลยออกดีกว่า ไปไหนต่อดี จะมีใครให้ยิงอีกไหมเนี่ย วงมันมานี่นะครับ อยู่ตรงอยู่ตรงกลางละ อยู่โซนกลางๆไหม เดี๋ยวพวกนั้นก็วิ่งมาหาเราเอง แต่คอยดักเก็บเอา พี่ฟิวเจอใครปะเนี่ย วิ่งหาใครอยู่ครับนะ ไปตามไปตามเข้าไป โอ้มีมีคนมีกันยิงแล้ว จุดแดงๆด้านซ้ายมือข้างบนครับ นั่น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  อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน พี่ฟิวไข้แล้ว โอ้โห ยิงตลอดลูกชายผมอะ ให้ผมยิงบ้างสิครับคุณลูก อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน หาไม่เจอเอายิงอีกแล้ว ระเบิดไปแล้วกัน เอาไปกิน หนึ่งลูก หนึ่ง สอง สาม ไป พี่ฟิวเดินมาแล้วระวังนะลูก ระวัง ตูม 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 โอ้โห รถระเบิด รถ รถลอยนะครับ เอาละ มา เก็บอันนี้ อ๋อ เราก็ยังเก็บสี่เหมือนเดิม นี่อะไรห้องน้ำอ่ะ มีอะไรให้เก็บไหม กระสุนมีไหม ไม่มี ไปต่อ ไปต่อ พี่ฟิวไปไหนแล้วนะ ปาระเบิดควันไป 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 สามลูก ปาทำไม ไปต่อครับ ไม่มีอะไรให้เก็บครับ เริ่มบีบมาแล้ววงเริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ อีกไม่กี่นาทีน่าจะได้ ประชันหน้ากัน อ่าพี่ฟิวไปแล้วครับมีนี่ครับมันมียานอวกาศพี่ฟิวก็มี ปล่อยยานหาคนได้ครับขอซัดกันได้ไหม นั่นแหละเขาจะตุ๊ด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 เออเรียบร้อย มีคนไหม มีคนไหมมีคนไหมมีคนไหม เก็บของก่อน เอาละครับถึงเป้าหมายเราแล้วห้าคนครับ น่าจะจบที่ห้าคนนี่แหละครับ ดูสิ มีอีกไหม ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ วงมันบีบแล้วนะ พี่ฟิวพาไปนู่นแหละไปดูตามพี่ฟิวไปสิ เผื่อจะเจอใคร เจอไหม ไม่มี โอ้โหมันไม่มีอะครับนู่นนู่นใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะ อืม บางทีผมเดินไปผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนวิ่งมา เหมือนไอ้บนบนนั้นใช่ปะวะ ใช่ดิ ไอ้มอไซค์เดี๋ยว ใช่ไหมพี่ฟิวยิงตุ๊ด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  อ่าพี่ฟิวเก็บให้นะครับ ดูของสิมีระเบิดแล้วระเบิดมา จะหมดแล้วนะเหลือสิบสี่คนไม่รวมแล้วนี่ยิงละ โอ้โห ลูกชายจะเก็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไม่เหลือให้พ่อเก็บบ้างเลย มาแล้วครับไปแล้วอยู่ไหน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  ไหนไหนไหนยิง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  อ้าวเก็บไปอีกแล้ว โอ้ เล่นเกมนี้เหมือนแบบคนแก่งงงเงินๆนะครับ หาคนไม่เจอเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วยิงยิงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ทันอีกพี่ฟิวยิงแล้ว เหลือสี่คนครับ อืม ใกล้จะจบเกมเต็มทีแล้วอย่างนี้ดูท่าทางนะครับอ่าฮิวก่อน เติมพลังหน่อยพลังเกาะพี่ฟิวทำอะไรครับเปลี่ยนปืน อืม นู่นนู่น airdrop ครับควันอยู่ตรงนู้น ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มามาเห็นแล้วเห็นแล้วนู่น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  ยิงไม่โดนไม่ทันนะไม่ทันไม่ทัน ออกมาออกมาออกมาแล้ว นี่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 ยิงยิงโอ้นี่ไงนี่นี่ไงครับ เดี๋ยวต้องใหม่คนผมว่าเนี่ยไม่คนละ ซัดตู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 ด เต็มก้นเลยครับเอาพีฟิวสไลด์มา ระเบิดเหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับ ทีมเราจะเป็นโนหนึ่งไหมครับ พ่อลูกกูว่าเหลือคนเดียวแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหนอีกคนอยู่ไหน อื ม โด ไม่มีครับปาระเบิดควันไป ตรงนี้มีไหมพึบไม่เจอ วิ่งไปบนเนินเขา มองไปข้างล่างเผื่อจะเจอใครบ้างครับ อืมไม่มี เฮ้ยคนสุดท้ายวงบีบแล้วเนี่ยครับมี สัญญาณเตือนมาแล้วนี่เอา airdrop ก่อนดีกว่า มีอะไรบ้าง มีชุดเกราะ ไป นั่นพี่ฟิวอยู่ข้างล่างครับ ใกล้ละถ้าพี่ฟิววิ่งมาอย่างนี้เนี่ยจะเจอแถวๆนี้แหละสเก็ตบอร์ดมาด้วยเหรอ ทางไหนดีครับเนี่ยพอไปทางนู้นแล้วกันนะ เอออยู่ไหนเนี่ย เออถือระเบิดไปก่อนเดี๋ยวเตรียมปลาดีกว่า ปลาสักทีนี่เจอแล้ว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 ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตุ๊ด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 เย้ยิปปะตู โนหนึ่งครับ